ฮะโอเคตอนนี้ก็ใกล้จะเช้าแล้ว ประเมินค่าตอนนี้สักประมาณ 5:30 ได้ ฮะใกล้เช้าแล้วนะ นี่ตอนนี้เรายังไม่มีบ้านเขาเลยนอนคอตกกันอยู่ตรงนี้มันไม่เหมือนนอนมันเหมือนนั่งมากกว่า นั่งท่านี้ไม่เมื่อยหรอกครับคุณพี่โอเคเช้าแล้วเนาะเดี๋ยวเขาก็ไปทำงานตามอะไรเข้าไป เดี๋ยวเราก็สร้างอะไรไป เยอะแล้ว มีเยอะหรือเปล่าวะโอเคกะเขาจะมานอนตรงแคมป์ไฟ แล้วคนนี้ก็วิ่งมาฆ่าสัตว์ เอ้าไม่เห็นฆ่ามันล่ะเฮ้ยนี่นายเป็นพรานป่าไม่ใช่เหรอ โอ้เดินตามหมูไม่ยอมตีว่าจะตี เอฟเฟกต์เลือดมัน ฉูดฉาดเกินไปหรือเปล่า ตีทีนึงนี่ทะลักออกมาเป็นลิตร โอเค ดูเหมือนว่าโรงเลื่อยเราใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วฮะ โอเค เสร็จแล้วแล้วเราก็ให้ คนนี้ เป็น คนเก็บไม้ คือเรามีคนแค่4คนแล้วแบ่งหน้าที่4หน้าที่1ล่าสัตว์2สร้างบ้าน3เก็บไม้4เป็นกาด เรียกได้ว่าตอนนี้การสร้างบ้านของเรานี่มันล่าช้ามากๆเลย อยากจะมีคนเข้ามาในหมู่บ้านเราเพิ่มสัก 2-3 คนนะเนี่ย อาหารเรามีอยู่ประมาณ3มีหนัง1ไม้2ไม้เราจะนับจากตรงนี้เอ้ยมีคนเข้ามาหรือเปล่านี่ โอเคมีคนเข้ามาจริงๆด้วยคนนี้มีความสามารถอะไรครับ มันหน้าเหมือนกันเลยนี่ คนใหม่มัน คนไหนวะ เดี๋ยวดูก่อน คนใหม่น่าจะคนนี้นะ ฮะ ก็ คนใหม่นี่มีความสามารถพิเศษเป็นอะไร ความสามารถพิเศษ อ่านไม่ออกครับ จบข่าวโอเคเรามาดู status กันหน่อยเขาตีแรงเป็นระดับ2วิ่งไวเป็นระดับ1และความฉลาดเป็นระดับ2ให้เขามาสร้างบ้านแล้วกันเพราะตอนนี้เราขาดกำลังคนในการสร้างบ้าน ฮะ แล้วไงต่อรอมืด เข้าสู่ตอนกลางคืน เขาก็จะมานอนนอนนอนคนนี้ก็จะถือ คบไฟ คบเพลิงแล้วก็คอยไล่ล่าพวกสัตว์ร้าย The Monster มันดูไม่เหมือนหมู่บ้านเลยสักนิด มันดูเหมือนแคมป์คนจน อีกแล้วแคมป์คนจน แบ่งหน้าที่แบ่งหน้าที่ เอาจริงๆผมว่าควรที่จะเร่งแบบ พวกก่อสร้างนี่ก่อนนะ เพราะว่าแบบ มันสร้างช้าเกิน <laughs> ดูดิเรื่องเมืองเราจะแบบพัฒนาไปไกลหรือเปล่าเนี่ย นี่จะวันที่3แล้วคืนที่2ใกล้จะวันที่3แล้ว ไฟกัน โอเค โอ้วันที่3แล้วยังไม่มีบ้านอยู่กันเลย ประชาชนเรา อนาถแท้ เขาบ่นอะไรฮะ อ๋อ success ในการเอาชีวิตรอดในคืนนี้ อ่าฮะ ก็ สำหรับ ช่องทางพูดคุย ในช่องผมก็ผมได้ทำการสร้าง Discord เป็นของตัวเองแล้วนะ ก็เป็น Discord ของช่อง สามารถกดเข้าไปพูดคุยกันได้ทาง ลิงก์ด้านล่าง description นะ ผมได้ทำการแปะไว้เป็นที่เรียบร้อย กดเข้าไปก็สมัครแล้วก็มาเป็น คนที่พูดคุยกันได้เลยเนาะ ตอนนี้ก็ รอไปยาวๆ บางทีผมก็อาจจะเงียบไปเป็นบางครั้งเนาะ ก็ผมไม่มีอะไรจะพูด <laughs> เลยเงียบ <coughs> ฮะ วันที่3วันที่3วันที่3โอเคไปทำงานกันได้ พวกประชาชน Time to sleep อ่ะนะนอนไปเลยนายนอนไปเลย เดินมาต่อยกวางอย่างห้าวอ่ะ โอเคสองคนนี้ก็ทำการสร้างบ้านในอย่างขยันขันแข็ง ทุกคนเป็นกระเทยหมดเลย ใส่กระโปรง <laughs> ดูดิ ทำไมคนในหมู่บ้านเราเป็นมันเหมือนอ้วนกันหมดเลยอะตัวมันใหญ่อะ <laughs> ปรับมุมกล้องซะหน่อย เพลงดังไปหรือเปล่าฮะ เพิ่มการดีไหมไม่ต้องด้วย ไอคนนี้มันเหมือนจะเป็นโรคหัวใจหรือเปล่าเนี่ยมันกดตรงหัวใจเฮ้อหรือว่าโดนทิ้งมา บอกหมอสิ ผีเสื้อเต็มเลย จับผีเสื้อมากินได้ไหมเนี่ย อาหารขาดแคลน เฮ้ย สร้างบ้านเสร็จหนึ่งหลัง แล้วให้ทำการให้ กาดเข้ามานอน ตอนเช้ายังถือคบเพลิงอีกเหรอ แล้วก็ทำการให้ ไอ้นี่ไปนอน โอเค หลังที่สองกำลังจะสร้าง เอ๊ะดีใจอะไรอ่ะ เฮ้ย นายดีใจอะไรอ่ะเซกู มันอ่านอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ย ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน วางรีซอส แล้วก็ เอามือทุบตรงดินแล้วก็ปลูกบ้าน เอามือทุบดินแล้วบ้านโผล่ฮะ โคตรมหัศจรรย์เลย ผมคิดว่าคน เก็บไม้นี่ยังไม่ต้องการนะเดี๋ยวเราสร้างบ้านให้เสร็จก่อนแล้วกัน นี่ก็ไม่มีอะไรทำใช่ไหมเนี่ย พอล่าสัตว์เสร็จก็ว่างงานเดินเล่น สบายจังเลยนาย คนอื่นเขาทำงานแบบเหงื่อตก อันนี้มาเดินเล่นดู ไม่คิดช่วยเขาทำงานหน่อยเหรอ นายว่างงานอยู่ไม่ใช่เหรอฮะ ชื่ออะไรเนี่ย เลยกู มันก็ ไม่รู้ว่ามันอ่านงี้หรือเปล่านะชื่อ แล้วมาดูเขาทำงานกัน โอ้โห คืนนี้ไม่ให้นอนบ้านนะ นอนนอกบ้านไปเลย เอ้า เมื่อบ้านใกล้เสร็จเขาก็ ไม่ทำบ้านต่อ มันเหลืออีกกระติดเดียวเนี่ย เหลือนิดเดียวก็จะสร้างเสร็จบ้านแล้วเนี่ย <laughs> จะสร้างบ้านเสร็จแล้วลิ้นบัน เดินไปกินข้าวแล้วก็นอนเลย มาดู เพลงตื่นเต้นมาอีกแล้ว แมงมุมออกมาหรือเปล่า นี่จะเป็นหมาป่าเหมือนเดิมนะ วันที่3นี่เขาให้สร้างเพิ่มเติมอีกเยอะเลย แต่ทรัพยากรเรายังมีน้อยเหลือเกิน ทำยังไงดี บ้านนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จเลย หมามาแล้ว2ตัว ไฟเลย ไฟเลย พรุ่งนี้ไปช่วยเขาหน่อยดิ เอ้า โอ้ ไม่ช่วยเลย ไม่มีน้ำใจ เฮ้ย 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 นายจะตายไม่ได้ นายจะโดนจิ้งเหลนกัดตายไม่ได้ โอ้โห เลือดลดน้อยน้อยกว่าครึ่ง โอ้ โคตรมืดเลย มองอะไรไม่เห็นเลย มันแย่มาก โอ้ย <laughs> โอ้ บ้านยังสร้างไม่ทันจะเสร็จเลยสั่งให้มาทำ แคมป์ตกปลาซะแล้ว เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ตกปลา
จบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมคอมเมนต์บอกความคิดเห็นกันด้วยนะ โอเคสำหรับวันนี้บาย